นะครับ ผมหิวครับ
หิวเหรอ อ่ะ เอาของน้าไปกินก่อนนะให้
เฮ้ย อะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวนี่มันต้องเป็นของฉันไม่ใช่เหรอทำไมเอาให้เด็กเนี่ย ฉันไปซื้อของแป๊บเดียวอะทำไมอ่ะ
ใจเย็นนะคะ เดี๋ยวรีบทำให้ใหม่ค่ะ
ฮะทำไม เสียเวลาไม่กินละ เอาตังค์คืนมา เร็วๆ
ขอโทษด้วยนะคะ เอารออะไรล่ะ ไปนั่งกินไป ไปเถอะน้าไม่คิดตังค์หรอก อร่อยหรือไม่อร่อยก็บอกน้าด้วยนะ
เฮ้ยแอร์ขายดีๆไม่ชอบชอบทำบุญเหรอ นี่รอนานมากแล้วเนี่ย
เดี๋ยวทำให้
น้ำมาเป็นแม่ของผมได้ไหม พ่อผมยังโสด แถมเป็นคนดีมากๆเลยนะครับ ผมอยากให้คุณน้ำมาเป็นแม่ผมครับ
เฮ้ยเด็กนี่พูดจาอะไรวะไร้สาระว่ะไปไหนก็ไปเลยไหมแอร์มึงทำตัวอย่างงี้ไงผัวเลยขอหย่าไม่กินแม่งละ
เฮ้ย เอฟ เอฟ
พ่อครับ ผมอยากได้นะคนขายก๋วยเตี๋ยวมาเป็นแม่ครับ
ทรัพย์สินทั้งหมดที่ผมไปให้คุณก่อนหน้าเนี่ยยังใช้ไม่ได้นะ ต้องรอให้ลูกของเราอายุครบ18ก่อนถึงจะใช้ได้ และเงินทั้งหมดที่ผมเป็นคนหามา ผมจะให้แคนดี้คนเดียว ผมไม่มีทางให้คุณเอาเงินไปให้ผู้ชายที่ไหนใช้หรอก แต่ถ้าคุณอยากสู้กับผมในศาลก็ได้นะ เวลาผมเหลือเยอะ
ฉันเลี้ยงลูกอย่างเดียว ไม่มีเงินไม่มีความรู้ที่จะไปสู้ในศาลกับคุณหรอกนะ คุณนี่มันเหลี่ยมเยอะจริงๆเนาะ
ก็ต้องเหลี่ยมอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากคืนดีกันก็ได้นะ ทุกอย่างจะได้เหมือนเดิม
แล้วแฟนเก่าคุณล่ะ
ที่รักคะ คืนนี้เราไปเปิดห้องฉลองกันสักคืนดีไหมคะ
นี่หยก คุณจะลงมาทำไมเนี่ย ไปรอผมในรถเดี๋ยวนี้เลย
คุณน้าครับ ผมพาพ่อมาแล้วครับ
นี่มันเด็กที่มาขอก๋วยเตี๋ยวเรากินเมื่อวันก่อนนี่
คุณน้าครับ ผมชื่อบัตเทอร์ นี่เป็นพ่อผมชื่อเทนครับ เขาเป็นคนเย็นชา แต่ใจดีมาก หล่อด้วย ไม่นอกใจแน่นอนครับ พ่อของผมเป็นคนรวยที่สุดในจังหวัดนี้น้าคนนี้น่าจะชอบพ่อของผมนะ พ่อพูดเลยหน่อยสิ กว่าผมจะหาแม่ได้คนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ
พอดีว่าลูกชายผมก็ชอบคุณมากครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ติดอะไรเนี่ย เรามาจดทะเบียนสมรสกันไหมครับ ผมรีบ
คุณน้าคนสวยครับ คุณน้าก็ตอบตกลงเลยสิครับ พ่อผมดีกับน้าแน่นอน
นี่แอร์ มันเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
พอดีว่าตอนมาเธอร์เขาคลอดออกมา แม่เขาก็จากไปเลย
เด็กคนนี้ไม่มีแม่งั้นเหรอ น่าสงสารจริงๆเลย โอเคค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณ แล้วในอนาคตเนี่ยฉันสัญญาเลยนะคะ ว่าฉันจะดูแลลูกคุณให้ดีที่สุดเลย
อย่ามาเสียดายทีหลังนะแอร์
ที่รักกลับบ้านเถอะอย่าไปสนใจมันเลย เร็ว
คุณ
มีอะไรเปล่า
ว่าเราสองคนจดทะเบียนสมรสกันเร็วเกินไปไหมอ่ะ คือฉันกำลังคิดว่าเราสองคนควรที่จะมาปรับความเข้าใจกันก่อนดีกว่าไหม โดยเฉพาะเรื่องเงินน่ะ
เพิ่งจดทะเบียนไปเองนะ แสดงอาการอยากได้เงินของผมแล้วเหรอ
คือ ฉันพูดตรงๆเลยละกัน แฟนเก่าของฉันเนี่ยเขาฝากเงินไว้กับลูกสาวฉันหมดเลยอะแต่ก็ต้องรอให้ลูกสาวฉันอายุครบ18 ปีก่อนถึงจะเบิกมาใช้ได้อะแล้ว ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันก็มีเงินติดตัวอยู่แค่ไม่กี่หมื่นเองอะแล้ว ฉันต้องจ่ายค่าเช่าบ้านอีกเดือนละ15,000แต่ว่า ฉันมีร้านบะหมี่เป็นของตัวเองเล็กๆร้านหนึ่งนะ แล้วคุณมีบ้านอยู่ที่นี่ไหม ถ้าไม่มีมาอยู่บ้านฉันไหม แล้วเราก็ช่วยกันผ่อนไง แต่คุณไม่ต้องห่วงเลยนะ ถ้าหลังจากผ่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันเพิ่มชื่อคุณแล้วก็ชื่อลูกของคุณเข้าไปในบ้านด้วย
คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงที่พูดตรง พอดีว่าผมไม่มีบ้านนะ และอย่างเงินเดือนผมแค่เดือนละ20,000นะแต่ว่าผมช่วยคุณผ่อนบ้านได้นะ
งั้นเดี๋ยว เรามาทำสัญญากัน
ไม่ต้องหรอก บ้านเป็นของคุณก็เป็นชื่อคุณนั่นแหละผมมาแค่มาช่วยผ่อนบ้านเฉยๆ คิดซะว่าเป็นค่าใช้จ่ายรายวันก็ได้
ไม่ได้ดิ ถ้าทำอย่างนั้นมันก็ไม่แฟร์
ผมไม่มีเวลาต้องรีบไปมีประชุม ส่วนเรื่องข้อตกลงเนี่ยคุณก็ลองกลับไปคิดดูแล้วกันนะ
พ่อครับ แม่ที่ผมหาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคนะลูก
นี่คุณจะไปทำงานแล้วเหรอ งั้นฝากลูกคุณไว้กับฉันไหม
มาเธอร์ลูกจะ
ผมจะไปกับคุณน้าครับ ไปกินข้าวที่คุณน้าทำ
โอเคงั้นฝากด้วยนะครับ
ค่ะ ไปกลับบ้านกันบัตเทอร์แคนดี้ ต่อไปบัตเทอร์เนี่ยเขาจะมาเป็นสมาชิกในครอบครัวแล้วนะ นั่นก็หมายความว่า หนูกำลังจะมีพี่ชายแล้วนะดีใจไหม
จริงเหรอคะ เย้ ในที่สุดหนูก็มีพี่ชายสักที
แคนดี้ ต่อไป เธอก็คิดว่าฉันอะเป็นพี่ชายแท้ๆก็ได้นะ
ดีเลย หนูมีของเล่นเยอะมากเลย พี่ไปเล่นกันไหม
ไปพาบัตเทอร์ไปเล่นก่อนลูก เดี๋ยวแม่ไปหาอะไรอร่อยๆให้กิน เดี๋ยวแม่ตักให้นะ โอเค อ่ะ อันนี้ของบัตเทอร์จ้ะ
ขอบคุณครับคุณน้า
อ่ะ อันนี้ของแคนดี้ลูก
ขอบคุณนะคะแม่
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยก็กินเยอะๆนะ ไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณครับคุณน้า
ไม่ได้นะพี่ พี่ต้องเรียกแม่มันหนู
น้าคนนี้ก็จะเป็นแม่ของผม แต่ผมรู้สึกแปลกๆที่ต้องเรียกแม่
ไม่เป็นไรนะบัตเทอร์ ถ้าหนูสะดวกเรียกน้าก็เรียกน้าก็ได้จ้ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่หนูพร้อมที่จะเรียกแม่ก็คอยเรียกเนาะ
ได้ครับคุณน้า
กินเยอะๆ บัตเทอร์เก่งมากเลยแหละ มื้อเนี้ยกินไปตั้ง3 จานแน่
บัตเทอร์กินข้าวด้วยเหรอ นี่บัตเทอร์กินข้าวไป3 จานเลยเหรอ
เขาเป็นห่วงลูกเขาหรือเปล่าที่กินเยอะเกินไป เด็กอายุแค่7 ขวบ กินเยอะขนาดนี้มันก็คงไม่ดีต่อสุขภาพอะเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยฉันจะคุมอาหารให้บัตเทอร์เขากินน้อยลงกว่านี้แล้วกันนะ
นี่ผู้หญิงคนนี้ทำอาหารอร่อยมากเลยงั้นเหรอ แม้แต่อาการเบื่ออาหารของบัตเทอร์เนี่ยก็หายไปแล้ว เย็นๆเนี่ยผมกลับไปกินข้าวด้วยนะ
มาบัตเทอร์เดี๋ยวแม่จะทำสแกนลายนิ้วมือให้หนูนะ มาเดี๋ยวแม่จะสอน
นี่คืออะไรเหรอครับ
นี่คือระบบล็อกอิเล็กทรอนิกส์
ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ
พี่โง่มากเลยนะคะ
แคนดี้ไปว่าพี่เขาอย่างนั้นไม่ได้นะลูกหนูรู้ไหมว่าทุกคนเนี่ยมีสิ่งที่ตัวเองยังไม่เคยรู้แล้วก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อน อย่างเช่นบ้านบัตเทอร์เขามีของอะไรบ้างหนูยังไม่เคยเห็นเลยถูกไหมคะ
พี่คะหนูผิดไปแล้วหนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะพาเธอไปบ้านปู่นะ บ้านคุณปู่ของพี่มีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ ที่นั่นมีของมากมายที่น้องไม่เคยเจอ
บัตเทอร์โตขนาดนี้ ยังไม่เคยเจอระบบล็อกประตูแบบนี้อีกเหรอ สงสัยบ้านคุณปู่ก็คงอยู่ในชนบทมั้งพ่อเขาเลี้ยงลูกมาด้วยตัวคนเดียวแบบนี้ก็คงจะลำบากน่าดูไป
แม่คะ พี่หิวอีกแล้ว
เด็กคนนี้กินเก่งจังแต่น่าสงสารที่บ้านเขาไม่ค่อยมีเงิน
แต่หนูไปเปิดเองค่ะ คุณอามาหาใครคะ
อามาหาภรรยาของอาค่ะ
พ่อ
เราเป็นสามีภรรยากันแล้วอ่ะแต่ผมยังไม่ได้ให้ค่าสินสอดเลย
ฮะ
นี่คือเงิน10 ล้านบาท ถือว่าเป็นค่าสินสอดนะ
ผมบอกแล้วพ่อผมหล่อและรวยมาก
แอร์ คุณเป็นถึงประธานทำไมยังทิ้งบริษัทมาทำอะไรที่นี่
พอดีว่าแอร์มาช่วยพ่อตรวจสอบธุรกิจฟิตเนสอะเพราะตอนนี้คู่แข่งเยอะมากเลย
เฮ้ยเกือบ100 โลเลยเหรอ
เออเทน
ฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แอนมีไปงานมอบทุนให้กับเด็กอะเทนไปกับแอนด้วยนะ
ได้ 80,000เลยเหรอ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแอร์ก็โอนไม่ให้แล้วนี่50,000อ่ะ
พอดีแม่น้องเขาป่วยอะ มีอะไรที่แอร์ช่วยได้แอร์ก็อยากจะช่วยอะแค่นี้เอง
แหม เธอเนี่ยเป็นไอดอลของเขาจริงๆเลยนะสมแล้วที่เป็นเมียเขาเนี่ยถ้างั้นเดี๋ยวเขาไปซื้อน้ำให้นะ โอเค
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ คุณมีพระคุณกับฉันที่สุดเลยค่ะ เงิน80,000ฉันได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ คุณมีพระคุณกับฉันที่สุดเลยค่ะ เงิน80,000ฉันได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่คือเด็กที่ฉันให้ทุนนี่
ที่รักถ่ายรูปให้เขาหน่อย
ได้สิ
เอาสวยๆนะ
อ่ะโทษนะครับ
นี่เธอ
นี่ ขอโทษนะพอดีว่าฉันไม่คุยกับพวกแม่บ้านสกปรกอย่างเธออะเหม็น ออกไปได้ละป่ะฉันจะถ่ายรูป ที่รัก ถ่ายดีๆ ขอแบบ LSS นะ เพราะว่าหนูจะได้ส่งไปขอทุนมันอีกไง แล้วเดี๋ยวพี่อะไปจองตั๋ว business นะ ไปดูไบพอดีว่าเขาอะอยากใช้ชีวิตแบบ luxury อยู่ที่ดูไบอะค่ะ
เดี๋ยวนะที่รัก ตั๋ว business class มันเป็นแสนเลยนะที่รักจะเอาตังค์มาจากไหน
เอาก็ขอกับไอ้คนที่ให้ทุนฉันไง เมื่อกี้หนูโกหกไปนะว่าแม่ป่วย มันโอนมาแล้ว80,000อะโง่ปะตู้ ATM ชัดๆเลย
งั้นถ่ายต่อเลยมา
เดี๋ยวนะ เธอหลอกคนอื่นเพื่อขอทุนจากเขาเหรอ นี่มันมิจฉาชีพชัดๆอะ
อะแล้วทำไมอ่ะเขาให้ฉันฉันก็เอาไปใช้ไง ส่วนเขาก็ได้สำเร็จความใคร่ทางศีลธรรมไง แบบเนี้ยเขาเรียก win-win ป้ามิจฉาชีพตรงไหนเหรอฮะ คนเป็นแม่บ้านอย่างแกเนี่ยไม่มีวันเข้าใจ
แล้วถ้าเขารู้ว่าเธอเป็นแบบเนี้ย เธอคิดบ้างไหมว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะ
นี่ คนไม่มีทางลัดให้เดินอย่างแกเนี่ย มีสิทธิ์อะไรมาสอนฉันหรออ๋อ พี่แพทกลับบ้านกันเถอะ ไม่มีลมถ่ายแล้วอะ รำคาญ
ฉันอุตส่าห์ดีกับมันขนาดเนี้ยทำไมมันทำกับฉันได้ลงคออะ โอ้ยไอเด็กนี่ละคุณ
นี่แอร์ไม่เอาหน้าดูสิเนี่ยอารมณ์เสียจนหน้ายับหมดแล้ว
คุณคะ แม่ฉันต้องการความช่วยเหลือค่ะอีก200,000อ่ะ เพราะว่าตอนนี้อาการของแม่ฉันแย่ลงมากเลยค่ะ
นี่ยังมีหน้ามาขอเงินอีกเหรอ
แต่ว่าแอร์จะให้ทุนเขาเพิ่ม500,000ในงานแจกทุนพรุ่งนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เห็นว่าแอร์ยกเลิกแล้วก็ไม่ต้องไปให้ทุนเขาดีกว่ามั้ง
ไม่ แอร์จะไป แล้วแอร์ก็จะไปสอนบทเรียนสุดท้ายให้มันสักหน่อย
จ้ะ
เฮ้ย คนไม่มีบัตรเชิญเนี่ยห้ามเข้านะครับ
ฉันชื่อนัตตี้ค่ะ
เฮ้ยคุณนัตตี้ คนที่ท่านประธานให้ทุนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ยนั่นนี่ครับท่านประธานมาแล้ว คนให้ทุนของคุณอ่ะ
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ยว่าผู้สนับสนุนของฉันน่ะจะทั้งหล่อแล้วก็ทั้งรวยขนาดนี้ เดี๋ยวนะนั่นมันอีแม่บ้านคนนั้นนี่อีแม่บ้านคนนั้นมันอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ย มันกล้าดียังไงไปแย่งผู้ชายของฉันแบบนี้เนี่ย จะเจอดีแน่